มาชม มาชมลาบไก่ต้มไก่ของเฮา โถ สีสันไหม
แซ่บคัก
แซ่บคัก จวดจ้าดอีกแล้วครับผม จวดจ้าดยามแลง ต้มไก่เหนียว ลาบไก่เหนียวของเฮา ผักกับผักแกล้ม มา มา กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ ลิ้นรัวแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็ก-พาแซ่บ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบไก่ ลาบไก่โตบักใหญ่นะครับผม ลาบแล้วก็จะต้มกระดูกซดน้ำนะครับ เฮาจะเอาเนื้อลาบต้มกระดูกซดน้ำแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มีเวลานะครับ จะมาเฮ็ดแนวกินสู่กินครับผม น้ำเฮาก็เดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาใส่เครื่องต้มซะก่อน <coughs> เฮาจะมาหั่นเครื่องต้มก่อนนะครับผม ข่าแก่ตัวนี้บ่แม่นข่าอ่อน ใส่น้ำต้มไปก่อน ปรุงน้ำต้ม ใส่เครื่องเฮาก่อน อ้าว หอมนะครับผม ดูแห้งเลย ไว้ใส่ลาบนำมันบ่
บ่ ทุบใส่เลย
กระเทียม
บ่พอคาย
ใบมะกรูด บ่ทันพอคายบ่ แก้คาวซะก่อนพี่น้อง ใส่เบิดอยู่บ่
ใส่เบิดเลย
อ้าว ก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาชำแหละไก่บัดนี้ ผักกับผักแกล้มเฮา เอาไว้ซะก่อน มาคั่วไก่กันเลย ทำง่ายๆ ตัวนี้ส่วนต้ม น้ำเขาเดือดนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาออกแล้วนะครับผม ออกน้ำออกสีแล้ว ใส่ไก่ลงไปเลย อ๋อ ตัวบนได้หน่อยเดียวนี่
ได้หลายเลย
ก็ได้หลายครับ เตรียมกระทะเอเลยพี่น้อง แต่ต้มเลยนี่
อ้าว เนื้อลาบอันนั้น
แม่น อ้าว เนื้อลาบ ดีนะครับผม เนื้อลาบของเฮา เราก็จะทอดหนังแบบสูตรลาบเป็ดเลยนะครับ ทอดหนังสูตรลาบเป็ด ใส่ลงไปอีก เอามาหั่นหนังก่อนนะครับ นี่เลย ตอนใหญ่ๆ นิดนึงนะครับ หนัง เพราะว่าเราจะทอด อ้าว หนังหั่นเรียบร้อย มาหั่นเนื้อบัดนี้ เนื้อนี่เราสิเอาบางๆ นิดนึงนะครับ มันจั่งเข้าพริกเข้าเกลือดี เรียบร้อย เฮาก็สิรอน้ำเดือดนะครับ รอน้ำเดือดจักหน่อย ให้ไก่จักหน่อย เฮาจะเปลี่ยนกระทะ ตัวนี้บ่ได้รวนนะครับ สูตรบ่าวเล็กบ่ได้รวนนะครับผม สิแยกกระทะไปเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม พอดีไปล้างมือ ล้างใหม่ซะก่อน เรียบร้อย เฮาก็จะมาตำเครื่องนะครับ อันนี้ ตำเครื่องเพื่อว่าจะใส่ สิผัดนี่นะครับ สิผัดเนื้อกับหนัง
ก็จะมีตะไคร้ กระเทียม แล้วก็หัวหอมนะครับ จะมาตำกันเลย สูตรเด็ด สูตรเด็ดเลย กับข้าวกับปลายามแลงเนาะ สูตรนี้ลาบเป็ดก็ได้นะครับลาบไก่ก็ได้ลาบเป็ดก็ได้สูตรนี้
แซ่บคือกัน
บ่เรียกว่าลองเฮ็ดลาบหมูสูตรนี้เบิ่ง
ถ้ามันแซ่บหมด
แม่นค่ะมันแซ่บ
แหลกเรียบร้อย มันก็จะปรุงกระทะลงนะครับอันนี้ แก๊สลงนิดนึง เราก็จะใส่หนังนะครับ ลงไปเลยนะครับผม ย้อนน้ำนิดนึง เพื่อว่าบ่ให้ติดกระทะนะครับย้อนน้ำไก่นิดนึง เราจะทอด ล้วนแบบนี้นะครับ ให้หนังกรอบนะครับผม ทอดล้วนให้หนังกรอบแล้วเราจะใส่เครื่อง ที่เราตำนี่นะครับ ลงไป แล้วค่อยใส่เนื้อตามไปที่หลังนะครับ เป็นสูตรเด็ด จะบ่คาวนะครับ สามารถเฮ็ดได้กับเป็ด กับหมูนี่ยังบ่เคยนะครับ เป็ดกับไก่นะครับผมแซ่บแน่นอน เราจะบ่ใส่น้ำมันพืชนะครับ จะเป็นน้ำแล้วก็ไก่ล้วนๆเป็นน้ำมันไก่นะครับ มันจะแซ่บ บ่ใส่น้ำมันพืช หนังแห้งพอประมาณแล้วนะครับผม หนังแห้งพอประมาณแล้ว ก็จะมาใส่เครื่องที่เราตำนะครับ มีสามอย่างนะครับผม ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็หัวหอมนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ผัดต่อไปนะครับ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะครับ ผัดไปให้มีกลิ่นหอมไปเลย หอมแล้วบ่ซื่อ
หอมแล้วจ้า
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
แซ่บคักขนาด สูตรบ่าวเล็ก-พาแซ่บ
สูตรนี้หนังสิกึดๆ ดีเลยสูตรนี้ เอาขึ้นนี่ครับ โซดามา บ่ทันได้ทาย
หอมหิวข้าวแล้ว
เราก็จะใส่เนื้อลงไปเลยนะครับบัดนี้ ใส่เนื้อลงไปเลย กระทะสิไหม้ก่อน สูตรเด็ด สูตรเด็ด ตัวนี้จะหอมตะไคร้มันไหม้ เป็นสูตรเด็ดเด้เนี่ย
น้ำลายไหลแล้ว
แต่ว่าเราก็จะปล่อยให้ไหม้แห้งนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าไก่น้ำมันน้อย ไก่ถ้าเพิ่มน้ำมันน่าจะดี มันก็แก๊สมาฝั่งเดียวนำมัน <laughs> มันเลยเป็นนะครับ อันนี้สุกเรียบร้อย น้ำตัวนี้นะครับ มีน้ำติดนิดนึง ก็จะมาเย็นใส่นี่ ต้ม เข้มข้น เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะครับ พักไว้ให้เย็น ถ้าว่าง มือว่างก็คนไปเรื่อยๆนะครับผม คนไปเรื่อยๆ เอากระทะต้มเฮาขึ้นไปคือเก่าบัดนี้ โอ้ อันนี้มันไปทางนี้ตัวนี่ ไปนอนมา ว่ามันคือไฟไปทางเดียว เราก็จะมารอให้เย็นค่อยปรุง รวนแล้วเลยบักหลายพี่น้อง บักหลายเลยพุ้นน่ะ เดี๋ยวถ้าให้เย็นเราจะมาปรุงรสเด็ด เอา เราก็จะมาปรุงนะครับ บัดนี้ปรุงลาบ เนื้อเฮาเย็นแล้วนะครับ เนื้อไก่เฮาเย็นแล้ว จะมาปรุงลาบกับต้มไปพร้อมกันเลย เอา ต้มนะครับ ใส่ใบบักขามก่อนเลย มีสู้นะครับผม ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยคนทีเดียว ลาบ เอา มีสู้ ตัวนี้เราก็จะมาคนพระเยซูก่อนนะครับ ให้พระเยซูแตก สิใส่พระเยซูก่อนนะครับ เพื่อว่าเราจะมาคนก่อน บ่ให้เสียงดังโคกคากโคกคากนะครับ เพราะว่าพระเยซูนี่แตกยากนะครับผม <coughs> เราก็ใส่ไปตามสบายเลยบัดนี้ ข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลย น้ำปลา น้ำกระเทียมดองนะครับ เพื่อความกลมกล่อม พริกป่น ครึ่งช้อนพอ พริกเผ็ดนะครับผม ขาดบ่ได้นะครับ น้ำปลาร้านะครับผม น้ำปลาร้าของเฮา เพื่อความนัว นี่ มาคนหม้อต้มก่อนบัด คนเอาใบมะขามลงไป ให้มันส้มๆ เปรี้ยวๆ จัดๆ มาซิมน้ำซุปเบิ่งเป็นจั่งใด บ่นัวปานใด ต้ม เดี๋ยวให้สะอึงแต่งเอา เอามาลาบไปบัด บ่ทันได้ใส่ผักนะครับ เดี๋ยวผักเดี๋ยวจะหั่นใส่นะครับผม รอสักครู่ มาซิมเบิ่ง ลืมบักนาว ว่าอยู่
ตลอด
ซิมเข้าไปคำแรกนี่ฮู้เลยลืมบักนาว ขาดเปรี้ยวนะครับ เครื่องเปียงพอดี เพราะว่าบักนาวหน่วยใหญ่ นี่ปรุงบ่เผ็ดปานใดนะครับ สีสันเลยประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะตัดพริกดิบใส่นำ มาซิมอีกเบิ่งจักคำ บ่ทันมีผักเลย ซิมหน้าซิมหลังละ สุดยอด มา ซอยบัด ผักของเฮา พริกสดใส่รวมกันไปเลยนะครับ ง่ายๆ บ้านๆ เฮาก็สิซดพริกใส่นำ ง่ายๆ บ้านๆ มีต้นหอม อิหยังก็หอมเปรย์ สะระแหน่ มัดรวมทีเดียวเลยครับ ใส่คูดูคีรีไปรส ใส่ลงไปเลยนะครับ สวย สวยงามนี่นะ ซื้อมา <laughs> สวยงามน่ารับประทานนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับลาบไก่ของเรา เดี๋ยวรอต้มนะครับ รอต้มเปื่อยนะครับผม รอต้มเปื่อยสักครู่ เราก็จะมากินกันเลยนะครับ